คนตระหนี่น่าจะได้รับบทเรียน วันหนึ่ง ครอบครัวหนึ่งเชิญเพื่อนตระหนี่คนหนึ่งมาทานอาหารเย็น เพื่อนตระหนี่เปรยขึ้นว่า ผมเป็นคนแปลกมากที่เมื่ออยู่ที่บ้าน ผมทานข้าวได้น้อย แต่เมื่อมีคนเชิญ ผมจะทานข้าวได้มากเป็นพิเศษเลยทีเดียว เพื่อน วันนี้ขอให้คิดว่าคุณทานข้าวที่บ้านก็แล้วกันนะ ผมก็มีกับข้าวหนึ่งอย่าง คือไข่เจียว ซึ่งไปได้ดีกับข้าว เพื่อนตระหนี่คนนี้น่าจะหยิกตนเองที่ได้พูดความจริง หรือจะกล่าวว่าโสนาหน้าตนเองที่พูดความจริงก็ไม่ผิดนัก ที่สำคัญคือเขาน่าจะรู้จักตนเองให้มากกว่านี้ สังคมของคนตระหนี่เล็กลงทุกวัน จนในที่สุดก็จะเหลือแต่ตัวคนเดียว ตัวคนเดียว ตัวคนเดียว พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng